Educational Podcast Podcast ทางการศึกษา ทุกเรื่องราวเพื่อสร้าง Podcast เป็นของคุณเอง
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่รายการพอดแคสต์ทางการศึกษานะครับ กับผมอาจารย์รงค์รบ น้อยสกุล แล้วก็ท่านอาจารย์ปิยมนัสนะครับ เราสองคนมาจากคณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามนะครับ ตอนที่แล้วเนี่ยเราพูดถึงแนวทางการใช้พอดแคสต์ทางการศึกษานะครับ ในตอนนี้นะครับเป็น EP สุดท้ายเราจะมาเล่าเรื่องถึงการแนวทางการสร้างนะครับ ท่านจะสร้างอย่างไรนะครับ ใช้เครื่องมืออะไรบ้าง วันนี้เราจะมาพูดคุยกันครับ
ครับเรื่องของแนวทางการสร้างพอดแคสต์นะครับก็คงจะแบ่งได้ 2 ประเด็นนะครับประเด็นที่ 1 ก็คือเรื่องของการใช้โปรแกรมต่างๆนะครับอุปกรณ์ต่างๆในการบันทึกเสียงแล้วก็สร้างเป็นพอดแคสต์ออกมานะครับอาจจะเป็นโปรแกรม Anchor นะครับใช้ในการบันทึกเสียงนะครับหรือว่าโปรแกรม Dolby On ในโทรศัพท์มือถือนะครับทำเป็นเสียงออกมาอีกประเด็นหนึ่งนะครับเรื่องของการวางแผนการสร้างนะครับแนวทางการผลิตนะครับอันนี้ก็จะเป็นลักษณะเดียวกับการผลิตสื่อโดยทั่วไปนะครับซึ่งเรามักจะแบ่งช่วงของการทำงานไว้3ช่วงนะครับก็คือช่วงก่อนการผลิตนะครับช่วงการผลิตแล้วก็หลังการผลิตนะครับเรียกว่า pre-production ขั้น production แล้วก็สุดท้ายคือขั้น post production นะครับ
คือการผลิตสื่อเนี่ยเราจะไปตายเอาดาบหน้าไม่ได้นะครับ โดยเฉพาะสื่อทางการศึกษาเนี่ยกระบวนการ pre-production นอกจากจะต้องเตรียมสคริปต์ต่างๆ เนื้อหาจังหวะการเว้นวรรคจังหวะการพูดแล้ว ต้องเตรียมแผนการสอนด้วย ลองไปดูซิว่าไอตัวบทเรียนหรือว่าพอดแคสต์ที่เราจะใช้เนี่ย มันมีบทบาทอย่างไรในการจัดการศึกษาในชั้นเรียนเราเป็นขั้นไหนนะครับ เมื่อฟังเสร็จแล้วเนี่ยก่อให้เกิดสิ่งใด เช่นถ้าเป็นขั้นนำเนี่ยก็ต้องกระตุ้นให้เกิดความอยากรู้อยากเห็นนะครับ มาหาคำตอบต่อในขั้นสอน หรือว่าถ้าขั้นสอนเนี่ยก็ต้องออกแบบให้รู้สึกว่าเขากระจ่างในเนื้อหา สิ่งใดที่ไม่เข้าใจเกิดการกระตุ้นมาแล้วในขั้นนำก็ต้องมาเคลียร์ข้อมูลนะครับ เคลียร์ gray zone อยู่ที่ขั้นสอน หรือว่าขั้นสรุปเนี่ยก็คล้ายๆกัน collaboration สิ่งใดที่ผู้เรียนไม่เข้าใจหรือสับสนอยู่ต้องมาจบที่นี่ ต้องสรุปให้ชัดเจนเอาให้แน่นอนว่าสิ่งใดให้ที่ถูกต้องไม่ถูกต้องเข้าใจตรงกันนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมทั้งเรื่องของความรู้นะครับ ทักษะแล้วก็ทัศนคตินะครับ ซึ่งถ้าเราเป็นคนพูดเก่งเนี่ยนะครับไอ้บทพูดเราทั้งหลายเนี่ยก็อาจจะเขียนคร่าวๆเฉพาะหัวข้อลอยๆก็ได้ แต่ถ้าเราพูดไม่เก่งเนี่ยอาจเป็น full script เลยนะครับ แต่ว่าก็ต้องระวังเรื่องของ จังหวะหายใจนะครับ เหมือนดนตรีเนี่ยนะครับ จะเป็นห้อง ประโยคจบที่ไหนเริ่มที่ไหนนะครับ จะมาฉีกคำฉีกประโยคเนี่ยจะก่อให้เกิดการเข้าใจผิด ผู้เรียนผู้ฟังก็จะดีโคดผิดนะครับ ในส่วนของการเขียนบทหรือการออกแบบเนี่ยก็ต้องเริ่มจาก2คำถามนี้ครับ คำถามแรกก็คือว่า วัตถุประสงค์นะครับในการเรียนจากพอดแคสต์เราหรือว่าวัตถุประสงค์ในการสร้างท่านสร้างเพื่ออะไรนะครับท่านสร้างเพื่ออะไรหมายความจุดประสงค์การเรียนรู้นะครับสร้างเพื่อกระตุ้นความสนใจสร้างเพื่อให้ผู้ฟังรู้สึกว่าเกิดแรงกดดันทำให้ขยันมากขึ้นหรือว่าทำให้รับทราบรู้หรือว่าทำให้ตระหนักก็แล้วแต่นะครับข้อ2ก็คือเราจะออกแบบพอดแคสต์ของเราในลักษณะไหนซึ่งตรงนี้เราได้บรรยายไปแล้วเรื่องของประเภทต่างๆใน EP ก่อนๆนะครับพูดคนเดียวถามตอบอภิปรายสัมภาษณ์ผู้เกี่ยวข้องละครมีเสียงประกอบน้ำไหลมีเสียงม้าวิ่งนะครับฟันดงฟันดาบเอามีดซ่อมมาฟันกันหรือว่าเป็นสารคดีหรืออื่นๆนะครับเมื่อเราได้วัตถุประสงค์รูปแบบแล้วเราก็ต้องเริ่มเขียนบทนะครับเรื่องราวที่จะต้องถ่ายทอดเป็นอย่างไรนะครับตำนานสมเด็จพระนเรศวรไปตรวจสอบความถูกต้องเพื่อนำไปบันทึกเสียงในช่วงต่อไปครับ
ครับเราอาจจะเริ่มเขียนเป็นร่างบทก่อนก็ได้นะครับจากนั้นก่อนที่จะนำไปบันทึกก็ลองกลับไปตรวจสอบข้อมูลอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อที่จะนำเอาไปบันทึกเสียงต่อไปนะครับสำหรับเรื่องของการเขียนบทนี้นะครับโดยทั่วไปเราก็จะแบ่งเป็น3ช่วงคล้ายๆกับรายการวิทยุกระจายเสียงโดยทั่วไปนะครับที่มีช่วงการเปิดรายการนะครับสวัสดีครับวันนี้มาพบกันในรายการชื่อรายการว่ากันไปนะครับแล้วก็ช่วงของเนื้อหานะครับแล้วก็ช่วงสุดท้ายนะครับเป็นช่วงการสรุปนะครับหรือเป็นช่วงของการปิดรายการนะครับ ถ้าเป็นในสมัยก่อนเนี่ยนะครับตอนที่จะทำเป็นรายการวิทยุกระจายเสียงเนี่ยจำเป็นมากนะครับที่จะต้องเขียนบทเพื่อที่จะควบคุมโครงเรื่องนะครับให้ครอบคลุมหัวข้อเนื้อหาที่ต้องการแล้วก็อยู่ภายใต้กรอบเวลาในการออกอากาศนะครับเราไม่สามารถรันยาวไป2ชั่วโมง3ชั่วโมงได้นะครับหรือว่าเนื้อหามีไม่พอนะครับเนื้อหามีมากเกินไปนะครับเวลามากไปเวลาน้อยไปอันนี้ก็จะไปกระทบกับการออกอากาศของรายการอื่นของสถานีด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นรายการพอดแคสต์เนี่ยเราอาจจะเพิ่มนะครับหรืออาจจะลดเวลาได้ตามความเหมาะสมนะครับไม่ได้มีกรอบเวลาตายตัวนะครับ
ในการเปิดรายการเนี่ยนะครับโดยรวมแล้วเนี่ยเขาก็จะถึงภาพรวมคล้ายๆบรีฟครับเช่นวันนี้เราจะมาพบกับการวิเคราะห์แผนการเล่นของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับในฤดูกาลหน้ามีการซื้อตัวผู้เล่นท่านใดบ้างนะครับมีโค้ชคนใหม่มาเป็นอย่างไรแนวทางการทำทีมนะครับใครจะออกไปใครจะเข้ามาอาจจะพูดตรงๆนะครับพูดตรงๆไปเลยนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับโรนัลโดจะอยู่หรือไม่หรือว่า บอก จุดที่น่าสนใจ กระตุ้นทำให้เราเข้าใจผิดหรือถูกเพื่อไปหาคำตอบในครั้งหน้านะครับ อะไรอย่างนั้นนะครับก็แล้วแต่ว่าแนวทางเราจะเป็นยังไงจะบอกตรงๆบอกไปเลยนะครับโชะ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 หรือว่าโยนคำถามไป
ครับ
ให้คุณคิดนะครับพอเราอยากได้คำตอบก็หยุดซะอย่างนั้น
ครับ
ให้เรารู้สึกว่าอยากมาฟังต่อนะครับ
อาจจะเปิดรายการด้วยแบบจริงหรือไม่ที่การฉีดวัคซีนกระตุ้นเข็ม3เข็ม4นี่ดีหรือไม่ดีอันนี้ก็ทำให้ผู้ฟังนะรู้สึกสงสัยแล้วก็อยากจะฟังต่อในส่วนของที่เป็นช่วงของเนื้อหาหรือเรื่องราวที่จะนำเสนอนะครับ
หรือว่า ผมเห็นพาดหัวข่าวครั้งก่อนนะครับตั้งสัปดาห์ที่แล้ว จริงหรือไม่ที่ฝีดาษวานรนะครับฝีดาษลิงเนี่ยนะครับ
อืม
ติดต่อกันทางเพศสัมพันธ์ระหว่างชายกับชายอย่างเงี้ยครับเราก็น่าสนใจว่าตอนแรกก็คิดว่าถ้ามันมาเมืองไทยติดเราหรือเปล่าว่าแต่ถ้า
อืม อืม
ด้วยเพศสัมพันธ์ชายชายไม่ป้องกัน unsafe sex เนี่ยเราก็น่าจะรอดเพราะไม่เกี่ยวข้องกัน หรือคนที่เกี่ยวข้องก็น่าจะตายแล้วเราจะติดหรือเปล่า พบกันต่อช่วงต่อไปเงี้ยครับอย่างนั้นก็ได้นะครับส่วนในช่วงการนำเสนอเนื้อหาเนี่ยก็เป็นการร้อยเรื่องราวนะครับสรุปเชื่อมโยงชี้แนะแหล่งการเรียนรู้อื่นๆนะครับเล่าเรื่องไปฝีดาษวานรกำเนิดจากประเทศอะไรทำไมไปอยู่ยุโรปได้ทำไมต้องไปทลาย บาร์ตรงนั้นบาร์ตรงนั้นมีอะไรระบาดไปแค่ไหนแล้วโอกาสเสี่ยงหรือว่าถ้าฟังแล้วหมดเวลารู้สึกว่าอยากฟังต่อก็แนะนำมาไปฟังที่ไหนไปเปิดเว็บไซต์ข่าวที่น่าเชื่อถือได้นะครับเช่น ของ New York Times BBC นะครับหรือว่าแล้วแต่นะครับหรือว่าเราบอกว่าเดี๋ยวอนาคตมีแน่นอน EP ต่อไปมารอฟังกันอะไรอย่างนั้นนะครับ
เป็นลักษณะของการคล้ายๆทำเป็นจักรวาลของเรื่องราวนะครับเช่นเราอาจจะสอนเรื่องของการปลูกต้นกระเพรา การปลูกต้นกระเพราจะต้องเตรียมเมล็ดเตรียมดินยังไงเราอาจจะไม่ต้องมาอธิบายเรื่องของการเตรียมดินทุกครั้งก็ได้ก็ลองย้อนกลับไปฟังตอนเก่าๆที่เราได้สอนวิธีการเตรียมดินไปแล้วแบบนี้ก็ได้นะครับเป็นเรื่องของการเชื่อมโยงไปยังพอดแคสต์ที่ผลิตไปแล้วหรือพอดแคสต์ที่จะผลิตต่อไปในอนาคตนะครับตอนต่อไปก็ลองกลับมาฟังกันดูนะครับอะไรในทำนองนี้ก็ได้ครับ
ในส่วนอุปกรณ์นะครับท่านก็สามารถทำได้ที่บ้านเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนะครับ PC สมาร์ทโฟน ประมาณนี้ได้หมดเลยนะครับในโน้ตบุ๊กเนี่ยก็จะมี Audacity นะครับหรือโปรแกรมบันทึกเสียงอื่นๆที่ท่านถนัดนะครับในส่วนของสมาร์ทโฟนเนี่ยสมาร์ทโฟนแต่ละเครื่องก็จะมีแอปพลิเคชันบันทึกเสียงโดยพื้นฐานอยู่แล้วนะครับโทรศัพท์นะครับแต่ว่าที่ผมแนะนำก็คือ Dolby On นะครับที่ท่านอาจารย์ปิยมนัสใช้ก็คือ Anchor นะครับ ถัดมานะครับคือ ระหว่างการบันทึกเสียงเนี่ยท่านต้องทำยังไงครับไปสถานที่เงียบ ไม่มีสิ่งรบกวนนะครับซึ่งตรงนี้มันจะยากถ้าท่านอยู่บ้านนะครับรถกับข้าวนะครับสุนัขเห่าไก่ขันนะครับมีตลอดเลยนะครับหรือว่าถ้าท่านเงียบจริงๆเนี่ยสิ่งที่รบกวนมากเลยก็คือเสียงแอร์โบราณที่ดังหึ่งๆแง่งๆเนี่ยนะครับก็จะเข้านะครับ
มีบางคำแนะนำนะครับจากเว็บไซต์ต่างประเทศบอกว่าให้ไปอัดเสียงในตู้เสื้อผ้าว่างั้นนะตู้เสื้อผ้าเป็นตู้ที่ปิดทึบนะครับเสียงจากภายนอกก็จะไม่เข้าไปรบกวนข้างในนะครับก็ให้เลือกเสื้อผ้าที่อยู่ในตู้นะให้เป็นแบบมีความอ่อนนุ่มนะครับอาจจะเป็นเนื้อผ้าขนสัตว์นะครับถ้าเป็นผ้าแข็งๆผ้าฟาบริกก็หยิบออกมานะเดี๋ยวจะมีเสียงเสียดสีอะไรในทำนองนี้นะครับก็อาจจะเป็นเรียกว่าเป็นห้องสตูดิโออัดเสียงส่วนตัวก็ได้นะครับแต่อาจจะร้อนอาจจะอึดอัดสักหน่อยนะครับ ถัดมานะครับเรื่องของการวางไมโครโฟนนะครับซึ่งถ้าเราใช้ โทรศัพท์สมาร์ทโฟนนะครับตัวมันมีไมโครโฟนอยู่แล้วนะครับเราสามารถใช้ไมโครโฟนจากตัวโทรศัพท์สมาร์ทโฟนได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราใช้เครื่องคอมพิวเตอร์นะครับเครื่องคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะหรือเครื่องคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กก็อาจจะต้องต่อไมค์นะครับต่อไมค์แยกออกมานะครับทีนี้เขาบอกว่าให้วางใกล้ๆปากนะครับเพื่อที่จะรับเสียงได้ดีแต่ถ้าเกิดว่าเราวางใกล้ปากมากเกินไปนะครับอาจจะเกิดเสียงกระแทกนะครับเสียงพรึบนะครับเสียง popping นะครับเช่นเสียงปอปลาหรือเสียงพอพานนะครับเราอาจจะใช้วิธี วางไมค์นะครับให้ห่างออกไปเล็กน้อยนะครับหรือเปลี่ยนมุมในการรับเสียงนะครับหรืออาจจะใช้อุปกรณ์ที่เรียกว่า pop filter ก็ได้นะครับเข้ามาวางนะครับเพื่อที่จะไม่ให้มีเสียงลมกระแทกเข้าไปในไมโครโฟนนะครับ
ก่อนที่เราจะบันทึกจริงเนี่ยนะครับก็ควรจะทดสอบอุปกรณ์ก่อน ลองบันทึกเล่นๆสัก10 วิ1 นาทีนะครับลองดูซิว่าเสียงเราเป็นอย่างไรนะครับหรือว่าเวลา เราวางของบนโต๊ะเนี่ยนะครับกระดาษเนี่ยเปิดหน้าพลิกหน้าเนี่ยนะครับเสียงก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บหรือเวลาเราเอาไมค์ติดเสื้อเนี่ยบางทีมีเน็กไทมีเสื้อคลุมเนี่ยมันไปเสียดสีกับหัวไมค์นะครับเสียงฉึบฉับฉึบฉับก็ต้อง test ให้ชัวร์ก่อนนะครับเพราะว่าบางทีเราซ้อมมาตั้งนานแล้วเนี่ยบันทึกเสร็จปั๊บใช้ไม่ได้เนี่ยมันเสียเวลานะครับแล้วบางทีพูดซ้ำไปซ้ำมาใจเราหงุดหงิดตัวเองอีก
ครับ
<laughs> ใช่ไหมครับบางทีโอ้เหนื่อยเลยกว่าจะทำเสร็จนะครับ หรือบางทีนะครับไมโครโฟนบางรุ่นเนี่ยจะมีหูฟังนะครับคอมพิวเตอร์เรามีหูฟังก็ต้องลองต่อฟังดูแต่ว่านะครับเวลาที่เราบันทึกเนี่ยต้องปิดลำโพงไว้ก่อน ไม่งั้นถ้าลำโพงกับไมค์เป็นคนละระบบเนี่ยนะครับมันจะวนลูปหากัน มันจะหอนนะครับดังนั้นก็ เสียงรบกวนนะครับต้องระวังเสียงหอนต้องระวังนะครับโดยเฉพาะเวลาเราขยับเสื้อ กระดาษ นาฬิกานะครับถ้าท่านเป็นโลหะวางบนโต๊ะดังแก๊บเนี่ยนะครับดังแน่นอนนะครับแล้วก็รวมถึงพยายามตั้งไมโครโฟนไว้บนสิ่งที่ไม่มีสิ่งรบกวนเช่นขาตั้งกล้องนะครับวางไว้ในที่ที่จะไม่มีเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กหรือว่าถ้าท่านรู้สึกว่าโต๊ะเก้าอี้ท่านเนี่ยนะครับมันกระดกเนาะไม่มั่นคงมันโยกตลอดเวลาเนี่ยก็หาอะไรไป ทำให้มันไม่กระดกนะครับ
ครับในส่วนของช่วงการ Production นะครับก็จะมีอยู่ 2 แนวทางใหญ่ๆนะครับแนวทางที่ 1 ก็คือไปทำเป็นไฟล์เสียงนะครับไฟล์ MP3 จากที่ไหนก็ได้นะเช่นโปรแกรม Audacity ในเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องโน้ตบุ๊กนะครับหรือแอปพลิเคชัน Robbie On นะครับบันทึกเสียงในโทรศัพท์สมาร์ทโฟนเราได้เป็นไฟล์ MP3 เสร็จแล้วเนี่ยเราก็เอาไฟล์เนี้ยนะครับอัปโหลดไปในผู้ให้บริการเครือข่ายนะครับเช่นของ SoundCloud นะครับของ Anchor หรือของ Podbean กับอีกแนวทางนึงนะครับคือใช้แอปพลิเคชันของโปรแกรมผู้ให้บริการพอดแคสต์โดยตรงเลยนะครับเช่น SoundCloud Anchor Podbean นะครับบันทึกเสียงลงไปในนั้นเลยก็ได้นะครับนี่คือช่วงของการ Production นะครับ ถัดมานะครับขั้นหลังการผลิตนะครับที่เรียกว่า Post Production จริงๆเราอาจจะสับสนกับคำว่า production ที่หมายถึงการผลิตที่จะต้องทำให้เสร็จสมบูรณ์พร้อมที่จะอัปโหลดไฟล์นี้เข้าสู่เซิร์ฟเวอร์เลยนะครับดังนั้นนะครับเราอาจจะเรียกขั้นนี้ว่าเป็นขั้นหลังการบันทึกก็ได้นะครับคือหลังจากเมื่อเราบันทึกเสียงเสร็จแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะต้องมาตัดต่อนะครับส่วนหัวนะครับส่วนท้ายนะครับส่วนที่พูดผิดพูดถูกนะครับหรือลดเสียงรบกวนนะครับปรับระดับความดังนะครับใส่เสียงดนตรีใส่เสียงบรรเลงนะครับใส่เสียง sound effect ประกอบต่างๆตรงนี้ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของลิขสิทธิ์เพลงนะครับซึ่งเราอาจจะไปลองดาวน์โหลดไฟล์เสียงนะครับจากเว็บไซต์ youtube.com/audiolibrary ก็ได้นะครับลองไปดูว่าไฟล์ไหนนะครับเสียงไหนที่เขาอนุญาตให้เรานำเอามาใช้ได้โดยไม่ผิดลิขสิทธิ์นะครับหรือจากอีกเว็บไซต์หนึ่งก็ได้นะครับ pixabay.com/music นะครับตรงนี้ก็มีไฟล์เสียงบรรเลงไฟล์เสียงเอฟเฟกต์ต่างๆนะครับเราสามารถดาวน์โหลดมาใช้ประกอบกับพอดแคสต์ของเราได้ครับ
ในการเตรียมอุปกรณ์นะครับท่านก็ต้องรอบคอบนะครับเตรียมให้พร้อมทุกอย่างจริงๆทำไปสัก 2-3 รอบเนี่ยท่านก็จะรอบคอบแล้วล่ะเพราะว่ามันไม่ได้ยากขนาดนั้นนะครับส่วนตัวผมใช้พอดแคสต์เนี่ยนะครับในการจัดการเรียนการสอนครับอาจารย์ ส่วนหนึ่งก็คืออัดบันทึกไว้เป็นไฟล์เสียงเฉยๆให้เขาฟังเป็นขั้นนำ ต่อมาก็คือ ให้ฟังไฟล์เสียงบวกรูปภาพที่เป็นอินโฟกราฟิก ต่อมาก็คือเป็นไฟล์เสียงบวกเอกสารในกรณีที่ข้อมูลมีเยอะเนี่ยนะครับความจำความเข้าใจบางทีฟังเฉยๆตาไม่เห็นเนี่ยมันก็ทำไม่ได้นะครับก็หลายรูปแบบแล้วแต่เราจะใช้นะครับสิ่งสำคัญที่ผมใช้ก็คือต้องให้ผู้เรียนเนี่ยทำพอดแคสต์มาส่งด้วย เพื่อสะท้อนความเข้าใจนะครับอย่างตัวผมสอนวิชานวัตกรรมเนี่ยปลายทางก็คือสร้างนวัตกรรมการศึกษาดังนั้นก่อนที่นักศึกษาผมจะสร้างจริงเนี่ยต้องสะท้อนเล่าเรื่องนะครับถ้าใครทำวิทยาฐานะเนี่ยก็ต้องรู้ว่าบทนำ ความเป็นมาของปัญหาสิ่งที่จะนำมาแก้ปัญหาขั้นตอนผลที่คาดว่าก็ต้องเล่าเรื่องมาเป็น case study ใช้อะไรเข้ามาแก้ active learning มีกระบวนการเป็นอย่างไรใช้อย่างไร ต้องมี intro ใช่ไหมครับอุปกรณ์พวกนี้ที่เราเล่าเนี่ยเขาก็ต้องเตรียมอัดเสียงคล้ายๆเราทำเลยนะครับไม่ต้องมีภาพแล้วเราก็ฟัง นะครับตรงนี้นะครับมันจะช่วยสะท้อนว่าผู้เรียนเข้าใจจริงหรือไม่เพราะว่ามันเดามั่วไม่ได้ แล้วก็ต้องฝึกทักษะการสื่อสารการพูดด้วยนะครับจะมาพูดเป็นแถลงการเล่าทีละอักษรอักษรแบบนี้ก็จะไม่ผ่านแสดงว่าจำไม่ได้เลยเชื่อมโยงไม่ได้ต้องกลับไปทำใหม่ นะครับผมจะใช้ส่วนตัวผมนะผมจะใช้ Dolby On แล้วก็ ผมจะไปลง YouTube โดยใน YouTube จะมีหน้าปกด้วยไม่มีวิดีโอนะครับเป็นรูปภาพ นิ่งๆบางทีก็จะใส่สัญลักษณ์ใส่อินโฟกราฟิกบางอย่างแล้วก็ชื่อเรื่องนะครับหรือว่าถ้าเป็นพอดแคสต์ไหนที่ต้องการให้เขาอ่านเอกสารเนี่ยก็จะนำเอกสารขึ้น Google Drive แล้วก็แนบไปในคำบรรยายด้วยณขณะนั้นครับ
ครับส่วนตัวก็ช่วงแรกก็ใช้โปรแกรม Audacity นะครับซึ่งเป็นโปรแกรมฟรีนะครับบันทึกเสียงลงไปใน เครื่องโน้ตบุ๊กนะครับแล้วก็ตัดเป็นไฟล์ MP3 ออกมาอันนี้ก็สะดวกดีนะครับเพราะว่ามันสามารถ ทำซ้อนเสียง intro เสียง outro ได้นะครับถ้าเกิดว่าเป็นแอปพลิเคชัน Anchor นะครับที่เป็นแอป Anchor โดยตรงเนี่ยมันได้แค่คัดชนนะครับทำเป็นคัดชนทำไฟล์เสียงคนละคลิปเอามาต่อกันทำได้แต่ให้มันซ้อนกันให้เล่นพร้อมกันเนี่ยไม่ได้นะครับแล้วก็ตอนนี้ที่เรากำลังทำอยู่ก็คือบันทึกผ่านกล้องถ่ายรูปใช่ไหมครับบันทึกกล้องถ่ายรูปอันนึงกล้องโทรศัพท์มือถืออันนึงนะครับสำรองแล้วก็บันทึกเสียงนะครับอีก2ตัวนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราลองไปตัดต่อกันทีหลังนะครับไปทำเป็นวิดีโอ เสร็จแล้วก็นำเอาวิดีโอเนี่ยไปอัปโหลดผ่าน YouTube นะครับแล้วก็ดึงมานะครับ Export เฉพาะเป็นไฟล์เสียง เข้าไปลงใน Anchor อีกทีนึงนะครับที่เราได้ฟังกันอยู่เนี่ยนะครับ สำหรับเรื่องของการนำเอาไปใช้ในการเรียนการสอนโดยส่วนตัวก็ใช้ในการประกอบการบรรยายนะครับในส่วนของเนื้อหาสาระอะไรที่มันนิ่งนะครับที่มันแน่นอนเป็นหลักการเป็นทฤษฎีเราก็ทำบรรยายไปรอบเดียวเลยนะครับนักเรียนนะครับนักศึกษาสามารถเข้าไปฟังย้อนหลังได้หลายๆรอบหลายๆครั้งนะครับตามความต้องการของผู้เรียนเองนะครับอีกส่วนหนึ่งก็ให้นักศึกษาได้ทำเป็นพอดแคสต์ของตัวเองเช่นเดียวกันนะครับก็จะคล้ายๆกับการให้นักศึกษาไปทำรายงานนั่นแหละครับแต่อันนี้มันลอกกันไม่ได้นะครับถึงจะลอกกันตัวเองก็ต้องมาบันทึกเสียงใหม่เป็นของตัวเองอยู่ดีนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของประสบการณ์ในการนำเอาพอดแคสต์มาใช้ทางการศึกษานะครับ
ครับสำหรับท่านใดนะครับพยายามจะ พัฒนาการศึกษานะครับไม่ว่าจะเป็นรูปแบบการสอนสื่อต่างๆพอดแคสต์ก็จะเป็นตัวเลือกหนึ่งนะครับที่ทั้งคุณครูสามารถทำวิจัยได้นะครับพัฒนาวิจัยในชั้นเรียนออกแบบการเรียนการสอนระยะสั้นระยะยาวได้รวมถึงถ้าท่านมุ่งหวังจะทำ Active Learning นะครับตามความนิยมในวันนี้เนี่ย ท่านก็สามารถให้ผู้เรียนเนี่ยศึกษาเรียนรู้แล้วก็ทำพอดแคสต์มาส่งท่านได้แล้วก็ท่านก็หารูปแบบการเรียนการสอนที่เหมาะสมกับพอดแคสต์มาประกอบอีกทีหนึ่งท่านก็สามารถจัดการศึกษาแบบ Active Learning ได้เช่นกันนะครับก็หวังว่าตัวทั้ง 5 EP ของเราเนี่ยจะเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาการศึกษานะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ ติดตามชมทั้ง 5 EP นะครับท่านอาจารย์ปิยมนัสมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ก็ส่วนที่เป็นรายละเอียดหรือว่าแนะนำเอกสารแหล่งเรียนรู้เพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวเราก็จะใส่ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้หรือว่าใต้พอดแคสต์นี้นะครับท่านก็ไปแสวงหานะครับไปศึกษาด้วยตนเองเพิ่มเติมได้เลยนะครับ
ครับพวกเราขอลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้แค่นี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Educational Podcast Podcast ทางการศึกษา ทุกเรื่องราวเพื่อสร้างพอดแคสต์เป็นของคุณเอง